สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เห็นกระเป๋าเยอะๆแบบนี้ก็รู้ใช่ไหมคะว่าตะกี้จะพามาช็อป เอ้ย จะพามาดูไอเดียกระเป๋าเก๋ๆค่ะ เหมือนที่ตะกี้ถืออยู่ตอนนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะทำไมกระเป๋าตะกี้เป็นแบบนี้อ่ะ พี่คะ พี่คะทำไมกระเป๋าตะกี้เป็นอย่างนี้อ่ะทำยังไงเนี่ย ทำยังไงดีอ่ะทำไมกระเป๋าเป็นแบบนี้พี่คะทำไมกระเป๋าตะกี้เป็นแบบนี้อ่ะ
กระเป๋านี้มันเป็นกระเป๋าซิปที่รูดได้จากซิปเส้นเดียวอะครับ นี่การใช้ก็แค่รูดซิปอะครับ
รูด
มันก็จะได้เป็นกระเป๋าครับ
เฮ้ยมันเริ่มเป็นกระเป๋าแล้วคุณผู้ชม
ลักษณะแบบนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะคะเป็นกระเป๋าแล้วอะ แล้ว พี่รู้ได้ไงคะ
พอดีผมเป็นเจ้าของแบรนด์ zipzap ครับกระเป๋าซิปที่รูดได้จากซิปเป็นเส้นเดียวครับ
อ๋อพี่ชื่อพี่อะไรคะ
ผมชื่อหมิงครับ
พี่หมิงพี่หมิงสวัสดีค่ะโอ้เจอเจ้าของไอเดียแล้วนั่นเองนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ไปได้ไอเดียนี้มายังไงคะ
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ธุรกิจที่บ้านนะครับจะเป็นธุรกิจเป็นโรงโรงงานผลิตซิปครับ
ค่ะ
แล้วพอดีผมทำงานต่อจากคุณพ่อต้องการที่จะต่อยอดธุรกิจครับก็เลยเอาไอเดียเนี่ยเอาซิปมาเนี่ยมาต่อยอดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างครับเลยมาได้ไอเดียซิปเป็นกระเป๋ามา
zipzap งานกระเป๋าดีไซน์เก๋จากซิปเส้นเดียวไอเดียบรรเจิดของพี่หมิงเจ้าของกิจการทายาทรุ่นที่สองที่ต่อไอเดียจากโรงงานซิปของคุณพ่อ zipzap มีแบบให้เลือกสุดชิคถึง ยี่สิบ แบบไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าถือกระเป๋าใส่ขวดน้ำกระเป๋าใส่กุญแจกระเป๋าใส่แท็บเล็ตหรือจะเป็นของชำร่วยงานพรีเมียมสำหรับงานแต่งหรืองานต่างๆก็รับสั่งทำนะคะ คุณผู้ชมคะไอเดียของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าจากการที่เขาเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเส้นซิปธรรมดาแต่เขาสามารถเนรมิตออกมาให้กลายเป็นกระเป๋านะคะที่มีรูปทรงเก๋ๆหลากหลายมากๆและก็ที่สำคัญสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับกลุ่มผู้บริโภคทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวค่ะ zipzap กระเป๋าซิป ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจสงสัยเรื่องความทนทานแข็งแรงว่าเอ๊ะใช้ไปแล้วซิปจะแตกหรือเปล่าและจะสามารถรับน้ำหนักสิ่งของได้มากแค่ไหนพี่หมิงเขารับประกันเลยค่ะว่าซิปของทางร้านมีความคงทนแข็งแรงเพราะเราได้เลือกและผลิตด้วยกระบวนการพิเศษสามารถรับน้ำหนักได้เหมือนกระเป๋าผ้าทั่วไปและที่สำคัญพี่หมิงรับประกันอายุซิปตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ นอกจากที่เรามีวางขายตามห้างแล้ว
ครับ
มีแบบว่าอยากจะรับตัวแทนจำหน่ายบ้างไหมคะ
ก็เราก็พยายามที่จะหาตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยหลักๆเนี่ยเรามีขายอยู่ในห้างซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในกรุงเทพครับ
ค่ะ
ผมก็อยากอยากจะเพื่อจะกระจายสินค้าไปกับให้กับผู้ใช้งานหลายๆคนนะครับก็เลยอยากหาตัวแทนจำหน่ายทั่ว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 ประเทศ
อืม ค่ะ ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะรับไอเดียเจ๋งๆแบบนี้ไปขายบ้างต้องทำยังไงคะ
ก็ติดต่อมาที่บริษัทได้เลยครับ
ติดต่อมาที่เบอร์อะไรคะ
อ่าก็เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนะครับสี่ศูนย์เจ็ด สี่เก้าเก้าศูนย์ครับ
อืมหรือว่า
หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เมจิก zipzap ดอท คอม
เอาละค่ะสำหรับในวันนี้นะคะตะกี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หมิงมากๆนะคะ
ครับยินดีมากเลยครับ
โอ้ดีจังเลยค่ะ วันนี้ตะกี้ได้มาดูไอเดียเจ๋งๆแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ในวันนี้ตะกี้หมดเวลาลงแล้ว เจอกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ